ไอ้ดับสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แคนเดจีนาโนเกมเมอร์กับผมแคนเดสมานะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกมมินินินจากันเช่นเดิมนะครับผมอย่ามัวรอช้าไปลุยกันเลยดีกว่าครับ โอเคจากด่านที่แล้วนะครับผมเราได้พวกคนใหม่มาอีกคนนะชื่ออะไรนะ ชื่อชุนปะใช่เป็นตัวธนูระยะไกลนะ ซึ่งผม บอกว่าเฮ้ยเสียงน่ารักอะ <laughs> ต้องขอบอกว่าโอเคกับตัวชุนอุ้ยน่ารัก มากนะครับผมโอเคกับตัวชุนมากเพราะว่าเป็นตัวยิงระยะไกลแล้วก็ใช้ธนูเนาะมันบวกกับศัตรูในระยะไกลได้ดีนะครับผม ตรงนี้นะครับคือ Rabbit Hole Forest แปลเป็นไทยจะเป็นอะไรเดี๋ยว หลุมกระต่ายเหรอ ป่าหลุมกระต่ายแบบนั้นนะครับผมแสดงว่ามันมีกระต่ายเยอะใช่ไหมโอเคก่อนอื่นเลยเราลองหาว่ามีคัมภีร์อยู่แถวนี้ไหม โอเคมีนะครับผมผีเสื้อบินไปด่านที่แล้วไม่มีเลยน่าเสียดายนะครับผม บินไปแล้วก็ออกทางขวาโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปทางซ้ายก่อนแล้วกันนะเอ้ย ไม่ดิปกติมัน เราดูก่อนนะครับผมว่าเราต้องไปทางไหน เราต้องไปทางขวาเหมือนกันนะนั้นเราออกไปทางซ้ายสำรวจกันก่อนนะครับผมแต่ก่อนอื่นเราเจอ แก๊งนินจาแล้วก็มีอีกาอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราลุยกับแก๊งนินจาก่อนดีกว่า โอเคเหมือนนินจาจะกลับนะงั้น เราให้นินจาอยู่ตรงนั้นไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปสำรวจก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาบวกกับพวกมันปะ ก่อนอื่นเราต้องไปหา อีกาก่อนว่าเป็นยังไงบ้างข้างบนขึ้นได้ไหมอะ
Oh, hello, Ninja.
ไอ้ นินจา
I didn't see you there.
แห มฉันไม่รู้สึกเลยนะว่าเจอ
You're a sneaky one, aren't you?
มีเธออยู่เนี่ยสุดยอดมากเลยเรื่องการ steal อะลุงไม่มองผมเองเปล่า
I was just trying to find this particular kind of mushroom that grows around these parts.
พอดีข้ากำลังตามหาเห็ดอะไรสักอย่างนะครับผม
I've searched all day and now I can barely see a thing.
เขาพยายามหามาแล้ว แล้วเขาเอามาให้เขา
If you can find me an Ashida spear, I'm sure I can scrape up something to trade with you.
ได้เนี่ยเขาจะให้เอา ของมาให้นะเป็น side quest นะครับผม ก็คือต้องหาเห็ดอะไรสักอย่างให้เขาเดี๋ยวลองหาดูก่อนแล้วกัน เอ๊ะ อ๋ออันนี้นะครับผม Spear of Ashida เนี่ยเป็นเห็ดหัวหอกนะครับผม
Oh,
ไม่รู้
you found one.
จะแปลว่าอะไรดี
Very nice, thank you. Here, I know this isn't much for all the trouble you went through,
โอ้ เธอ หาให้จริงด้วย เนาะ
but at least it is a little something to help you on your way.
เจ๋งมากเลย ขอบคุณมาก ฉันไม่รู้ว่า สิ่งนี้จะช่วยเจ้าได้หรือเปล่าแต่ว่ามีประโยชน์กับเจ้าแน่นอน Fang of Stingbill นะครับผมอะไรไม่รู้แต่ว่า ผมคงจะไม่ได้ใช้นะครับผมปกติก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เอ้าเกิดเรื่อง กะช่วยกรงสัตว์ออกจากกรงเฉยๆเกิดเรื่องเฉยเลย มา sniper เอาซูมไปไกลอีกสักที sniper โอ้ยทีเดียวไม่ตายอุ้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 ยสวนสวนสวนมันสวน มันสวน ไอตัวใหญ่อยู่ไหนตัวใหญ่อยู่นี่เหรอ ไม่ใช่ดิแล้วตัวใหญ่อยู่ไหนกะ เห็นมีตัวใหญ่ตัวไม่ใช่เหรอ หรือว่าหนีไปแล้ว ไม่ตัวใหญ่หนีไปแล้ว จบแล้ว มาเดี๋ยวเราช่วยสัตว์ก่อนนะครับผม เฮ้ยพูดแล้วเนี่ยเราช่วยสัตว์แล้ว เราลองสิงสัตว์ดูก่อนไหมเพราะว่าพวกสัตว์นะครับผมจะสามารถเห็นของนะ ว่าเป็นอะไรนะครับผม
変わり身の術。
โอเค ทีนี้จะได้สำรวจง่ายหน่อย เหมือนตรงนี้ก็มีซามูไรนะรู้สึกทางนี้มัน ไอ้นี่มากเลยอ่ะมันยาวมากเลยอ่ะ มันจะเป็นทางไปในเรื่องหรือเปล่า โอ้เยอะมากเยอะมาก ไหวไหมไหวไหมเหลืออีก2ตัวนะครับผมอาจจะใช้อันติไม่ใช่นะเพราะเหลือแค่2ตัวเราจะ แอคแท็กเอาปกตินะครับผม แต่มันบังคับยากมากเลยการจะตีโดนซามูไรแต่ละตัวเนี่ยมันยากมากจริงๆโอเค โอเวลอัพนะครับผม โอเคสามารถใช้ คีได้มากขึ้นนะครับผมไม่รู้นะเขาเรียกอะไรผมจะเรียกคีนะ โอเค มีจากสิ่งจิ้งจอกอ่ะ ขอสิ่งจิ้งจอกได้ปะจิ้งจอก โอเค สวย เอ้ยมีทานุกิด้วยนะ ทีนี้เราจะได้หาของต่อนะครับผมว่ามีตรงไหนอีก เดี๋ยวเราไปหากันต่อ ไป เฮ้ย ทำไมมันเห็นอะอะไรอะอยู่ๆก็เห็น อะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น อยู่ๆมันก็เห็นนะทุกคน ทำไมอะ ก็เราแปลงเป็นสัตว์แล้วอะ โอ้จบแล้ว อยู่ๆก็เห็น อยากได้สัตว์ที่วิ่งเร็วๆ มีตัวอื่นที่วิ่งเร็วไหม ได้เวลาชุนมือ sniper โดนหนึ่ง โดนสอง โดนสาม แล้วก็หนี สับเป็นฮีโร่ โอ้โห combo สบายเลยนะครับผม ตัวอื่นไม่ต้องได้ แทบไม่ต้องได้ใช้เลย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ผิดคาถา ผิดคาถา ผิดคาถา โทษ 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 ที่เราจะใช้ก็คือคาถาหาของนะครับผม เพราะว่าเรามาเล่นมาสักพักนึงกำลังเช็คอยู่ว่า เราจะไปอยู่ตรงไหน คิดว่าน่าจะไปทางนี้นะ ใช่ไหม โอเค ใช่ครับผม เดี๋ยวเราจะวิ่งตามผีเสื้อไปเลยนะ เพราะว่าผมคิดว่าแถวนี้ผมน่าจะเก็บของ น่าจะหมด น่าจะหมดนะ ดูทรง บินไปทางที่ไฟไหม้นะครับผม นั้นก็แสดงว่าต้องมาทางนี้แหละ โอเค ไป จะไหวไหมนะ เราต้องแทงหลังนะครับผม ถ้าเจอแบบนี้ เสียงน่ารักอะ่ะ ทุกคนฟังเสียงนะ เฮ้ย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  ชอบอะ แต่ว่าชอบขนาดไหน พวกนายก็ต้องตาย ให้พวกเราอยู่ดี ขอโทษนะ ขอโทษนะ พวกนายน่ารักมากเลย แต่เราก็ต้องฆ่า โอเค ตอนนี้นะครับ พวกเรามาถึงหมู่บ้านที่โดนเผานะ เราอาจจะต้องช่วยซามูไรเหล่านี้นะครับผม โอ้ จะไหวไหมเนี่ย
変わり身の術。
ไม่ใช่ ใช้ผิดกระถาอีกแล้ว อันนี้ เกตแครปนะครับผม หมู่บ้าน มา เราต้องจัดการพวกนี้ก่อนนะ ค่อยๆสเตลไปแล้วอาจจะจิ้มด้านหลังก่อนนะครับผม ฮึบ สวย มา มาอีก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  เดี๋ยวเราลองใช้คาถาหน่อยไหมไม่ค่อยได้ใช้คาถาเลย โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตโอ้ใช้คาถาหน่อยเถอะคาถาอะไรดีคาถาอะไรดีพายุไหม คาถาพายุก็น่าดีนะ
まだ。
ตอนนี้ล่ะปุ๊บโอเคโดนหมดสวย ถือว่าเป็นการหลอกล่อที่ดี มาแลกกันสวย สวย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  โอ้สบายครับโดนหมดงี้โดนหมดงี้สบายมีตัวนู้นนะมีตัวนู้นน่าจะใช้ซูซูเมะน่าจะตอบโจทย์ ไป ไปซูซูเมะตบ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 นั่นแหละตายโอเค โอเคลุยต่อ โอเคเดี๋ยวเราลองสำรวจรอบๆนะครับผมว่ามีนินจาเหลืออะไรเหลือไหมเราจะได้จัดการทั้งหมดให้ได้นะ ยังมีอยู่ตรงนู้นนะครับผมเห็นแล้ว อาจจะต้องเป็นชุนนะเพราะเป็นตัวธนู ใช้ชุนน่าจะตอบโจทย์กว่า ธนู sniper ธนู sniper สวย สวยสวยสวย น่าจะไม่เหลือแล้วนะ เหลือไหม เหมือนจะไม่มีแล้วนะโอเคต่อไปจะเป็นเรื่องของ part การสำรวจละเดี๋ยวผมจะขอสำรวจสักครู่นะครับผมแล้วถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะมาแชร์กัน มีตัวใหญ่เหรอนั้นเราต้องบวกกับตัวใหญ่ก่อนนะครับผมคาถาที่เหมาะกับตัวใหญ่ๆแบบนี้ก็คือ Fireball ลุย
火の玉の術。
มับ สวย
火の玉の術。
โดนไปอีกสักนัด โดนไปอีกสักนัด headshot ตรงหัวไป ต่อไปฟุโตะชาร์จ ulti ฮุบฮุบโอ้ยไม่ได้โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วฟุโตะไม่เป็นงานเลย โอ้ยไม่นะตาย ไม่นะ ขออีกรอบหนึ่ง อ๋อมีพี่หมีนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราต้องเอาพี่หมีสู้กับเขาหน่อยนะ ขอเปลี่ยนแผน
の術。
พี่หมีอย่าเพิ่งไปมา โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยมีทีเดียวตาย มีทีเดียวแตกเลยเหรอมีทีเดียวแตกเลยเหรอ ถามจริง ฮึบฮุบ อุ้ยอุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บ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  โอ้ยไม่ไหวอะตัวใหญ่เล่นยากมากเลย
A few moments later.
โอเคได้แล้วอย่ามาซ่ากับฟุตด็อก โอเคนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราจะช่วยหมีแล้วก็ให้หมีหาของแถวนี้เลยแล้วกันนะ เอาละครับ ตรงนี้เป็นทางสะพานขาดนะ อันนี้ เหมือน เราต้องเดินไปทางสะพานตัวนี้นะครับผม แต่ว่านอกจากสะพานขาดเนี่ย เราต้องไปทางซ้ายแทนจาก โทระนะครับผม โทระน่าเป็นนินจาตัวใหม่ที่เราจะเจอ ในรอบต่อไปนะ โอเค ผมสงสัยว่าข้างล่างนั้นมีอะไรเปล่า แต่คิดว่าคงจะไม่มีอะไรนะ ต่อให้มีอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ตอนนี้เราจะรักษาฟอร์มหมีแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับผม โอเค อันนี้เป็น cutscene นะ น่ากลัวมากเลยอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เดี๋ยวขอออกจากฟอร์มสัตว์ก่อนนะ ออกจากฟอร์มสัตว์เป็นหาของ
八代調べの術。
แล้วก็ใช้ผีเสื้อ จากนั้นเราจะใช้ฟอร์มสปิริตนะครับผม หรือว่าร่างวิญญาณในการสิงมีอีกรอบหนึ่ง
変わり身の術。
โอเคครับผม เหมือนยังไปทางนี้อยู่นะ แล้วตะกี้นี้มันตัวอะไรเนี่ย ตบซามูไรสักคว่ำหมดเลย วิ่งกันหมดเลยนะครับผม โรสโซนะครับ graveyard สุสานของวิญญาณที่ ล่วงหลดหรืออะไรสักอย่าง โดทาซีไม่ควรที่จะเข้าไปนะครับผม แต่ว่ามันบังคับให้เราเข้าไปอะ เราก็ต้องเข้าปะ สุสานนี้น่ะมี เรื่องเกี่ยวกับผีหรืออะไรแบบนี้นะครับผม ฉัน ไม่สามารถจัดการพวกผีอะไรแบบนี้ได้กับคนที่ชื่อคุโนอิจิใครก็ไม่รู้นะ ปัญหาคือถ้าเป็นวิญญาณเนี่ยเราจะสู้กับมันยังไงก่อน โอเค มี checkpoint ตรงนี้นะ มีตรงนี้ตีได้ เดี๋ยวพี่หมีอยู่กับเราก่อนนะพี่หมี ขอเปิด checkpoint ก่อน
変わり身の術。
ไปต่อ หมวกหนามาก หมวกหนามาก เฮ้ย อุ้ยผีเหรอ อุ้ย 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 อยู่ในรูปสัตว์อะตีได้ไหม ตีไม่ได้ ตีไม่ได้ นั่นหนี เหมือนเขาพยายามดูดตัวขี้เรานะครับผม โอ้ยโอ้ยขอโทษพี่ หนีก่อน หนีก่อน อุ้ยดูดไปหมดเลย ดูดไปหมดเลย มันไม่มีอะไรสู้ มันไม่มีอะไรสู้ อย่า โอ้ยดูดไปหมดเลยอะ แล้วจะเอาอะไรไปสู้วะ โอ้ยมันดูดพลังชีวิตไปด้วยนะเนี่ย อย่าตามมา อย่าตามมา ซ่อนตัวก่อน โอ้ยไม่นะ ไม่นะ หมดเลย หมดเลยทั้งเลือด ทั้งโซ่ทั้งขี้ทั้งอะไรทุกอย่างหมดทุกอย่าง โอเคเราเจอถ้ำแล้วนะครับผมแล้วเราก็เก็บดอกไม้สีขาวแล้วคิดว่าน่าจะ ช่วยได้นะ โอเคก่อกระดาษหน่อยไหมจ้า เหนื่อยอะเดี๋ยวไม่เหลืออะไรแล้วอะ จะไหวไหมเนี่ย อันนี้ซันเลนะครับกระถางแห่งแสงเหรอ โอเคดีถ้าอันนี้น่าจะอุ้ยเพิ่มเต็มด้วยมา ไหน ไหนผี มาผีมา ผีมา ขอวอนกับผีหน่อยเถอะ ได้ดี โอเคเดี๋ยวเรามาลอง คาถาแห่งแสงดูนะครับผมว่าจะใช้กับผีได้ไหม เฮ้ย อิโคโนจิสึ นี่ นี่สู่สุคติไปซะ มา นิโคโนจิสุคาถาแห่งแสงนี่ นี่เอามากูไม่กลัวแล้วสงแสงนะ มาผงผียังไม่กลัวแล้วมา come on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  มานิโคโนจิสึมา มา มา มีอีกไหม มีอีกไหม I want มา จะได้เดินอย่างสบายใจตัวนั้นใช่ไหมตัวนั้นใช่ไหม ตัวนั้นใช่ไหมมา ตัวนั้นใช่ไหมตัวนั้นใช่ไหม มา มีอีกไหม ตัวนั้นปล่อยไปแล้วกัน เก่งแล้วมีคาถาแสงเก่งแล้ว นี่ข้างล่างเลยข้างล่างเนี่ยจะจัดการให้เฮี้ยนเลยเพราะว่ามันดูดไข่เราไปหมดเลยนะ มา ไอ้พวกนั้นน่ะมาดิ มาดิทางนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย2-3ตัวเนี่ยตรงนี้เลย จะได้โดนทีเดียวให้หมดนั่นแหละโอ้มานี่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 แสงอยู่นี่แสงอยู่ นั่นแหละ โอ้โห easy พวกผงผีอะกระจอกมาดิผงผีตัวไหนวะมาดิมาดิ ได้หมดแหละพร้อมบวกทุกตัวมา นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยเนี่ย มาตรงนี้เลยเนี่ยมา ตามมาตามมา นั่นแหละ มาตรงนั้นอีกอ่ะต้องจัดการให้หมดใช่ไหม มาจัดการให้หมดก็จัดการให้หมดมา มีอีกไหม โอ้ตัวนั้นอยู่ด้วยกันสองคนเหรอดีดีอยู่ด้วยกันสองคนจะได้จัดการทีเดียวมา นั่นแหละ easy โอ้โหตั้งแต่มีกระดาษเสกนี่ผีง่ายขึ้นเยอะ เดี๋ยวนะขอลองใช้กระดาษหาของก่อนนะ อ๋อเราได้คัมภีร์แล้วนี่นะลืมโทษ โอเค ขอโทษลืมไปว่าเราได้กระถาเสกมาเนี่ยเล่นมันจะลืมเลยเนี่ย โอเคผ่านแล้วนะครับผมขาดจีโซอยู่อันนึงเหรอเสียดายจัง แต่ก็ช่วยไม่ได้นะครับผมแต่ที่เหลือเราเก็บ เรียกว่าเยอะอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อไปดีกว่าครับ โอเค นี่เหมือนจะเป็นปราสาทกับอีกานะเดี๋ยวเราตัดไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันโอ้ทางน่ากลัวมากเลย และนี่ก็คือทั้งหมดของมินินินจาในวันนี้นะครับผมสรุปเราได้คาถาใหม่มาคือกระถาแห่งแสงนะครับผมหลังจากนี้ผีจะไม่น่ากลัวอีกต่อไปนะครับผม easy เอาละและนี่ก็คือทั้งหมดของมินินินจาในวันนี้ถ้าเกิดคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไว้เลยนะครับผมแต่สำหรับวันนี้ผมแคนดาสมะและมินินินจาก็ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย วู้ผมผีอะไรไม่เห็นน่ากลัวเลย
名前のまだない物語、駆け抜けた私たちの季節、青い光の乱反射で手を振る君が見えなかったよ。